สวัสดีเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราได้มาใจเวลากับพระองค์ผ่านถ้อยคำและพระคำของพระองค์เนาะเจ้า ก็ขอพระเจ้าเป็นผู้นำเฮาบอกขอเจ้าเอาถ้อยคำของพระเจ้าชำระจิตใจของเฮาเฮานั่นจิตใจของเฮานั่นเอาเป็นคนจิตใจที่ถ่อมที่จะเชื่อฟังและยอมทำตามที่พระองค์สอนเฮานะเจ้าที่เฮาจะเชื่อและเลือกที่จะเชื่อและวางใจและเดินติดตามพระองค์ไปนะเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันอาทิตย์พี่น้องที่เข้ามาฟัง ใจเวลากับถ้อยคำของพระองค์มาฟังพระองค์เนาะเจ้า โดยคือฟังถ้อยคำของพระองค์นะเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันที่ให้ข้าพเจ้าได้เข้ามาใจเวลาได้อ่านได้ศึกษา ได้อ่านพระคำของพระองค์ก็คือช่วยข้าพเจ้าได้ชำระจิตใจของข้าพเจ้าเหมือนกันขอบคุณพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุดที่เป็นกำลังของข้าพเจ้าเติมปากเติมลิ้นของข้าพเจ้าถ้อยคำภาคเหนือนี่บ่ได้ง่ายเลยเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่แตะต้องและปากของข้าพเจ้าขอบคุณที่ให้ข้าพเจ้าเป็นได้ใจภาษาที่พระองค์ได้ให้มาที่ภาษาที่บ้านเกิดของข้าพเจ้าก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องเจ้าเหนือที่เข้ามาอ่านเข้ามาฟังนะเจ้าขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าให้เราได้เป็นเหมือนน้ำพระทัยของพระองค์ลูกอธิษฐานและทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์สำหรับพี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามาฟังที่ใจเวลากับพระองค์นะเจ้าฮาเลลูยาเอเมน ยอห์นบทที่เจ็ดนะเจ้า หลังจากนั้นพระเยซูก็เตียวไปไขว้แคว้นกาลิลีพระองค์บ่บ่อยากไปแคว้นยูเดียย้อนว่าผู้นำชาวยิวเสาะหาทางที่จะฆ่าพระองค์ตอนนั้นใกล้งานอยู่เพิงของชาวยิว หมู่น้องบ่าวของพระองค์ก็บอกว่า อ้ายน่าจะไปแคว้นยูเดียเพื่อหมู่สาวกของอ้ายจะได้หันการอัศจรรย์ที่อ้ายยะ ย้อนว่าคนที่ใครมีชื่อเสียงจะบ่ยะอะหยังในที่ฮับฮับในที่ลับลับกันใน กันในไหนอ้ายก็ยะการอัศจรรย์โมนี่อยู่แล้วก็คือคนตึงโลกหูไปเลยก้า แม้แต่น้องบ่าวของพระองค์ยังบ่เชื่อวางใจพระองค์พระเยซูก็บอกว่ายังบ่ถึงเวลาของเฮาเตื้อแต่หมู่น้องไปเวลาไหนก็ได้ คนในโลกนี้เขาบ่มีอะหยัง ฮื้อจัง หมู่น้องแต่หมู่เขาจังเฮาย้อนเฮาบอกว่าหมู่เขาเนี่ยบ่ดี หมู่น้องไปกันเต๊อะเฮายังบ่พร้อมที่จะไปเตื้อย้อนยังบ่ถึงเวลาของเฮา หลังจากที่อู้จะอั้นพระองค์ก็อยู่ในแคว้นกาลิลีต่อ บกองหมู่น้องบ่าว น้องบ่าวของพระองค์ไปร่วมงานแล้วพระองค์ก็ก็ตวยไปเมื่อลูน พระองค์ก็ตวยไปเมื่อลูนโดยบ่ใครฮื้อไผฮู้ไผหัน หมู่ผู้นำเจ้ายิวกำลังเสาะพอหาพระองค์ในงานหมู่เขาก็ถามว่า ป้อจายคนนั้นอยู่ไหน คนตังหลายตี้อยู่ตี้หั้นก็ปากั๋นสูบสาบเรื่องพระองค์กั๋นขนาด พ่องก็ว่าเขาเป๋นคนดีลอ พ่องก็ว่าบ่ใจ้เขาเป๋นคนขี้จุขี้ลาย แต่บ่มีไผกล้าอู้เรื่องพระองค์อย่างเปิดเผย ย้อนว่าหมู่เขากั๋วผู้นำจาวยิว บ่ก้องถึงระหว่างก๋างงานอยู่เพิงของจาวยิว พระเยซูก็เข้าไปในบริเวณพระวิหารแล้วตั้งเก๊าสั่งสอนหมู่คน เมื่อผู้นำจาวยิวได้ยินกำสอนของพระองค์ก็งืด แล้วว่าป้อจายคนนี้บ่ได้เฮียนมา แล้วจะใดเขาฮู้นักแต๊ๆ พระเยซูตอบว่า กำสอนของเฮานั้นบ่ใจ้เป๋นกำของเฮา แต่มาจากพระองค์ผู้ตี้ใจ๊เฮามา ไผตี้เยียะต๋ามความต้องก๋านของพระองค์ก็จะฮู้ว่า กำตี้เฮาสอนนั้นมาจากพระเจ้า กาว่าเฮาอู้ขึ้นมาคนเดียว ตอนตี้อู้ต๋ามใจ๋ตั๋วเก่าก็เซาะหาเกียรติใส่ตั๋ว แต่คนตี้เซาะหาเกียรติหื้อผู้ตี้ใจ๊เขามา คนนั้นเนาะก็เป๋นคนตี้จริงใจ๋กับบ่จุไผตวย โมเสสได้หื้อบทบัญญัติกับหมู่ต้านบ่ใจ้กา แต่หมู่ต้านก็บ่เยียะต๋ามบทบัญญัตินั้นสักคน แล้วจะใดหมู่ต้านเซาะหาตางตี้จะฆ่าเฮาจ๋นได้ หมู่เขาก็ตอบว่า ต้านโดนผีเข้ากา ไผจะฆ่าต้าน พระเยซูตอบว่า เฮาได้เยียะก๋านอัศจรรย์อย่างนึ่ง แล้วหมู่ต้านก็ปากั๋นงืด โมเสสได้หื้อกฎเกี่ยวกับก๋านเข้าพิธีสุหนัน แต่แต่บ่ใจ้โมเสสตี้เป๋นคนตั้งหื้อ แต่เป๋นป้ออุ๊ยแม่หม่อนของหมู่ต้าน แล้วหมู่ต้านก็ยังเยียะพิธีสุหนันหื้อกับละอ่อนป้อจายป้อจายตัดวันสะบาโต ถ้าวันสะบาโตหมู่ต้านยังเยียะพิธีสุหนันหื้อละอ่อนป้อจายได้ เปื้อบ่หื้อผิดบทบัญญัติของโมเสส และหมู่ต้านจะมาโขดเฮาตี้เฮาฮักษาคนนึ่ง คนคนนึ่งหื้อหายเป๋นปกติในวันสะบาโตเยียะหยัง บ่ดีตัดสินไผต๋ามตี้หันตังนอก แต่หื้อตัดสินไปต๋ามความจริง บางคนในกรุงเยบางคนในกรุงเยรูซาเล็มถามกั๋นว่า คนนี้บ่ใจ้กาตี้หมู่ผู้นำหิหาห้อมอ๋อขอสุมาเด้อเจ้า คนนี้บ่ใจ้กาตี้หมู่ผู้นำหิหาห้อมจะฆ่า แต่พอลอเขาก่ำลังอู้อยู่ในตี้สาสาธารณะ แต่หมู่ผู้นำก็บ่มีไผว่าเขาสักคน หมู่ผู้นำมั่นใจแล้วกาว่าเขาเป็นพระคริสต์ แต่เฮาฮู้ว่าคนนี้มาจากไหน ถ้าพระคริสต์มาแต๊ก็จะบ่มีไผฮู้ว่าพระองค์มาจากไหน พระเยซูก็เอิ้นฮื้อกู้คนได้ยินตอนที่พระองค์สอนอยู่ในบริเวณพระนิวิหารว่า แม่นแล้วหมู่ต้านฮู้จักเฮา และฮู้ว่าเฮาลุกไหนมา เฮาบ่ได้มาโดยสิทธิอำนาจของตัวเก่า แต่ผู้ที่ใจเฮามานั้นอู้แต่ความจริง และหมู่ต้านบ่อู้บ่ฮู้จักพระองค์ แต่เฮาฮู้จักพระองค์ ย้อนเฮามาจากพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ที่ใจเฮามา หมู่เขาต่างหากจะยับพระเยซู แต่บ่มีไผยับพระองค์ได้ ย้อนบ่ถึงเวลาของพระองค์เตื้อ แต่มีคนหลายหมู่นั่นเจื้อวางใจพระองค์ หมู่เขาก็อู้ว่าเมื่อพระคริสต์มานั้น พระองค์จะเยียะหมายสำคัญนักเหลือตี้ป้อจายคนนี้เยียะกา บ่กองหมู่ฟาริสีได้ยินคนตังหลายปากั๋นเล่าเรื่องพระเยซู หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ฟาริสีก็เลยส่งทหารและฮักษาพระวิหารไปยับพระองค์ แล้วพระเยซูก็อู้ว่าเฮาจะอยู่กับหมู่ต้านไปแหมบ่เมิน แล้วก็จะปิ๊กไปหาพระองค์ผู้ที่ใจเฮามา หมู่ต้านจะตวยเซาะหาเฮาแต่ก็จะบ่ปะ กับตี้ตี้เฮาไปนั้นหมู่ต้านก็ไปบ่ได้ ผู้นำเจ้ายิวก็อู้กันว่า เขาจะไปที่ไหนที่หมู่เฮาจะตวยเซาะหาเขาบ่ปะ เขาจะไปหาเจ้ายิวที่แตกคะแลคะแจไปอยู่เมืองกรีก และสอนเจ้ากรีกที่หั่นกา ที่เขาอู้ที่เขาอู้ว่าหมู่ต้านจะตวยเซาะหาเฮา แต่ก็จะบ่ปะกับตี้ตี้เฮาไปนั้นหมู่ต้านไปบ่ได้ หมายความว่าจะใด ในวันสุดท้ายของงานอยู่เพิง ซึ่งเป็นวันสำคัญที่สุด พระเยซูยืนขึ้นแล้วก็ฮ้องเอิ้นว่าไผที่ใคร่อยากกินน้ำฮื้อมาหาเฮา แล้วกินเหีย คนที่เชื่อวางใจเฮาก็เป็นเหมือนที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า แม่น้ำที่มีสายน้ำเลี้ยงชีวิตจะไหลจากหัวใจของเขาของเขาออกมา ที่พระเยซูอู้จะอันพระองค์หมายถึงพระวิญญาณ ซึ่งถ้าไผเจือวางใจในพระวางใจพระองค์ก็จะได้รับพระวิญญาณไป แต่ยังบ่มีไผได้รับตอนนั้น ย้อนพระเยซูยังบ่ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เตื้อ บ่กองหมู่คนได้ยินจะอันบางคนก็อู้ว่า ต้านคนนี้เป็นผู้เป็นปากเป็นเสียงแทนพระเจ้าคนนั้นแน่ๆ บางคนก็อู้ว่าเขาเป็นพระคริสต์ บางคนก็อู้ว่าพระคริสต์จะมาจากแคว้นกาลิลีได้จะใด พระคัมภีร์เขียนไว้บ่ใจ้กา ว่าพระคริสต์จะมาจากเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด กับมาจากหมู่บ้านเบธเลเฮม เมืองที่ดาวิดเคยอยู่ ย้อนจะอั้นก็เกิดการแตกแยกกันในหมู่เขาเรื่องพระเยซู บางคนใค่ยับพระองค์แต่บ่มีไผยะจะอั้น จะอั้นทหารฮักษาพระพระวิหารก็ปิ๊กไปหาหมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ฟาริสีแล้ว หมู่เขาก็ถามหมู่ทหารว่า เยียะหยังหมู่สูบ่ยับเขามา หมู่ทหารก็ตอบว่า เฮาบ่เคยได้ยินไผอู้อย่างเขาเลย หมู่ฟาริสีก็อู้ว่า หมู่สูหลงกำจุของเขาไปตวยกา พอลอมีไผในหมู่ผู้นำกา พอลอมีไผในหมู่ผู้นำกาว่าหมู่ฟาริสีที่หลงเชื่อเขาพ่อง บ่มีเลยแม่นก่อ แต่คนหมู่นี้ที่อู้บทที่ที่บ่ฮู้บทบัญญัติพระเจ้าก็สาปแจ้งหมู่เขาอยู่แล้ว นิโคเดมัสคนที่เคยไปหาพระเยซูก่อนหน้านี้ กลับเป็นผู้นำคนหนึ่งของชาวยิว เขาก็ถามว่า บทบัญญัติของเฮาบ่ฮื้อตัดสินไผก่อนที่จะฟัง เขาอู้กับฮู้ว่าเขาเยียะอะหยังบ่ใจ้กา หมู่เขาก็อู้กับนิโคเดมัสว่า ต้านก็ลุกแคว้นกาลิลีมาเหมือนเขาตวยกา ลองไปเสาะผ่อในพระคัมภีร์ลอ แล้วต้านจะฮู้ว่าบ่มีผู้เป็นปากเป็นเสียงแตนพระเจ้าลุกกาลิลีมาเลย แล้วหมู่เขาตึงหมดก็แยกย้ายกันปิ๊กบ้านสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำและความจริงของพระองค์ ก็ขอบคุณที่พระเจ้าที่ฟังถ้อยคำของพระองค์มาใจเวลากับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า ขอให้พี่น้องกูคู่กูคนเนาะเฮาทุกคนที่ได้ยินพระคำของพระองค์จิตใจของเฮาจะบ่ดื้อด้านแต่จิตใจของเฮาจะถ่อมและยอมรับถ้อยคำและพระคำของพระองค์ให้เฮามีชีวิตที่สูงขึ้นให้เฮามีความเชื่อที่สูงขึ้น เพื่อเฮาจะติดตามพระองค์ไปตลอดชีวิตของเฮาก็ขอพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือของเฮาพระวิญญาณเป็นความช่วยเหลือของเฮาปกป้องความคิดตาใจของเฮาในการก้าวเดินของเฮาแต่ละวันเนาะเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรให้มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นสูงขึ้น มีความเชื่อสูงขึ้นสูงขึ้นเฮาจะเป็นหัวและเฮาก็บ่เป็นหางสรรเสริญพระเจ้าข้าพเจ้าอวยพรพี่น้องกูคนที่เข้ามาฟังนะเจ้าและตัวของข้าพเจ้าตัวขอเฮาได้ขอพระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของหมู่เฮากูคนนะเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าอาเมนเจ้า